เอ้ย สุดยอดนะครับ
นี่ครับ
นี่อาโชว์หน่อยเอา
นี่ครับ
เขียวมะนาว
เขียวมะนาวนะครับ
พี่เปิดหน้าตะปูเลย
นี่ครับ
นี่
ไซส์เว้ยมีไซส์
ตกโดยนักการนะครับ ไต่ต้นระยองครับผม
ครับผม
ครับ สุดยอดครับ
นี่ใส
โดนโดนแล้วเว้ยเฮ้ยของแท้เว้ย
โดน
โดใช่ใช่ใช่ ย้ำพี่ย้ำยัง
เฮ้ยเว้ย
ปักปักปักเลยเว้ย เฮ้ย พี่ ย้ำไม่ใช่ปะ สะบัดย้ำอีกทีพี่ย้ำอีกที
ย้ำเอาไปทางนู้นด้วยพี่ โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง
เพกาซัสปะเนี่ย
เพกาซัส
ซัดสิ
เฮ้ย
เอาแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เองกินสูง
เพกาซัสนี่ก็หมด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอาเอาเอา
ครับ
มาแล้วถึงตัวแล้ว
ดูแลตัวเองเนี่ย
ตัวแล้ว
เอาเขาถ่ายคลิปก่อนนะ เพราะว่า
เออ
เอาผลงานก่อน
เอาผลงานก่อน
เดี๋ยวเพกาซัส
สายผมขาด
ไซส์สวยพี่ไซส์สวยอยู่สองสามสองโลได้อยู่ คาซีดีครับแม่นะเหรอ
สุดยอดครับนักการนะฮะ คนนี้เปิดก่อน เปิดก่อนเลยฮะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
ตัวนี้สีอะไรครับ
ก่อนอีกแล้ว
สีมะนาวอะไรแรงด่างอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อเรืองแสงโอ้ยโดนโดนสามทาง เปิดก่อนอีกแล้ว
เอชพี หนึ่งศูนย์
เต็มโอ้
เต็มปาก
อ่
โห
โอ
กลืนเต็ม
า
้ย
คอ
เรืองแสงเลมอนฮะ
แสดงว่าอร่อย มีสามโลมีสามโลตัวนี้
แน่นอน ของแท้ครับ
วนเป็นอะไรเลยเป็นวงเวียนเลย
ไต่ต้นระยองนะครับผม
มีไซส์อยู่นะครับตัวนี้
เรือดนยาครับพาเพลิน โอ้โห
ไม่ยอมปลาแล้ว
สุดยอดครับ
headshot นะจะ headshot อะไร
เอ้ย สุดยอดนะครับ
นี่ครับ
นี่อาโชว์หน่อยเอา
นี่ครับ
เขียวมะนาว
เขียวมะนาวนะครับ
พี่เปิดหน้าตะปูเลย
นี่ครับ
นี่
ไซส์เว้ยมีไซส์
ตกโดยนักการนะครับ ไต่ต้นระยองครับผม
ครับผม
ครับ สุดยอดครับ
นี่ไซส์